ด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวง กันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะเล่น อีกอย่างต้องโสดนะเธอ ถึงจะเขาว่ารักเธอและไม่ดีมีไหมแถวนี้ จุงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ ใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านครับงานบวชพระสามัคคี วัดโป่งฝางครับผม
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาติดังให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันนะเจ้าสาวคนไหนละเพื่อน อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ประหยัดน้ำมันธรรมดา
แปลกใจที่มัน ไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมา ใครทักว่านั่นเป็นเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะ
แห่นาครอบหมู่บ้านครับงานบวชพระ วัดโป่งฝางครับบวชพระสามัคคีครับ มาครับพี่น้องมวลน้ำกันครับผม กับวิวสวยๆครับ
ไม่ต้องมีดนตรีอาใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆให้ทั่วหมู่บ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรละจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา โยกย้ายโยกย้ายไปด้วยกันนะคะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ข้างในโดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบถ้ามา ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้เมียเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ ตาและตา จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย หน้าตา ก็เห็น ทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่ เธอ ทำตีลูกเสือฉันเมื่ออยากเคยที่เธอ น่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ
เอาละครับผมไม่เป็นไรพอแล้วครับผมเอาละขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณมากครับ
จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมให้ประจาน รักผ่านจะลั่นบ้านอยาก อยาก
ครับผมครับผม
สายรถว่าไงพี่ช้า ฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอย น่ารักสดใสแต่มีคนที่ไม่มีพี่ อากาศเราไปไม่มีการก็ไม่พูด เอาละคนนี้ไม่สุขก็แรงแน่เชียว เพียวไปแล้วเพียวมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม